ตอนนี้เวลา แปด ก็แปดนาฬิกาสี่สิบนาทีใกล้จะสามโมงเช้าแล้ว ก็มาถึงแล้วนะครับสกายวอล์กภูโคกงิ้ว ตอนแรกนึกว่าจะมีแต่ตัวเอง พอมาถึงแล้วโอ้ยรถเต็มไปหมดแล้วนะครับกองอำนวยการจุดขายตั๋ว สำหรับขึ้นสกายวอล์ก เท้ารองเท้าอยู่ไหน อ่ามาแลกรองเท้า ไปไหนต่อครับ
อันนี้จุดที่รถเดินตามลูกศรไปเลยนะครับผม
ครับ
แต่รองเท้าธรรมดาเดินไม่ได้ สุดขึ้น
จุดขึ้นรถ
เมื่อกี้หนูเหมือนเห็น
จะไปขึ้นรถแล้ว นี่นะครับรถ สองแถวจอดรออยู่ ตอนนี้กำลังจะ เดินทางขึ้นสกายวอล์กนะครับ โดยจะมีรถ มาจอดรอรับ
ที่ระลึก
สี่คนครับ นี่นะครับ อ่า อ่าขึ้นเลย โอ้ ได้นั่งรถแล้ว อ่า รถเยอะแยะนะครับมีรถเยอะแยะ ไม่ต้องห่วงไม่ได้รอรถยาก รถเยอะมาก นะครับ ไปแล้ว
ขึ้นนั่นเด้ ขึ้นขึ้นเรื่องผู้ไหรากไหราก
ชันตลอด
มาเรียกมา
ไม่เป็นนั้นหรอก นี่เห็นไหม เดี๋ยวจะพึ่งขึ้นให้ก็ได้ลง เอ้า <laughs> นึกว่ายังไม่ถึง อ่ามามามาคุณยาย ถึงแล้วครับภูโคกงิ้ว นะครับ รองเท้าให้สวมครับรองเท้าท่านก่อนจะเดินเข้าสกายวอล์ก ฮอดแล้วสกายวอล์กนะครับ
ค่ะสำหรับนักท่องเที่ยวที่มือใหม่นะคะท่านมีอาหารน้ำดื่มมาวางไว้ด้านนอกก่อนนะ
ถ่ายไหมลูกเออถ่ายไปตัว
ตั้งไว้ที่โต๊ะก็ได้นะคะ ไม่ไม่ ก็จะมีหมอกปกคลุมค่ะทั่วภูเขานะคะที่สวยงามค่ะ ท่องเที่ยวนะคะที่เดินทางขึ้นมาถึงใหม่ก็ขอเรียนเชิญนะคะ เดินตรงเข้ามาด้านในก่อนค่ะ เดินตรงเข้ามาด้านในก่อนนะคะ ไม่มีรอบนะคะ ไม่มีคิวในการเข้าชมนะคะนักท่องเที่ยวไม่ต้องใจร้อนค่ะ ใจร่มๆนะคะทำภารกิจของท่านให้เสร็จเรียบร้อยก่อน ไม่ว่าจะขึ้นไปไหว้พระนะคะ กับองค์พระพุทธก็ขอเรียนเชิญค่ะ
เลยว่าอย่างนั้นนะครับรองเท้านี่สวมทับเลย
โอ้ก็บ่เห็นเขาเจ้าเอาเขาเขาเขา
ก็บ่เห็นเกือบปฏิ
เขาบ่เห็นเกือบอะค่ะ
เป็นทางเข้านะครับ อ่า เข้าชมแล้ว
เออเนี่ยหันหน้าเหมือนนะ
ใส่ย่ายแม่น้ำเหืองใส่แม่น้ำโขง คุณยาย ในแม่น้ำเหืองแม่น้ำโขง
แม่น้ำโขง
อ่าที่มองเห็นนะครับข้างล่างจะเป็นแม่น้ำโขง นะครับ นี่ย่ายย่ายซี่กันนะ นี่น้ำเหืองนะครับ น้ำเหือง นี่น้ำเหือง
แม่น้ำโขง
อันนั้นแม่น้ำเหืองไหลมามาลงโขงตรงนี้ อันเป็นแม่น้ำโขงนะครับ อันนี้คือฝั่งไทยนะครับ ที่เห็นเป็นสายคือแม่น้ำเหือง ไหลลงมาแม่น้ำโขง นะครับ ตรงนี้เป็นกระจก
นั่นตีหมู่บ้านเขาขึ้นมา
เออ <laughs> น่ากลัวมากนะครับ นี่เสียว
เป็นเป็นเป็นโยกเยกโยกเยก
เสียวมากเสียวมาก ดูนะครับ จะเป็น เสาค้ำ ค้ำสกายวอล์คค้ำลานกระจก อ่าอ่า อ่า ย่าย่าจะเฝ้าไปตั้งแต่ถ่ายรูปอยู่ เฝ้าไปยังเด่น นี่ครับบรรยากาศนะครับ อยู่บนสกายวอล์กตอนนี้นะครับ คุณยายจิตกลัวมากต้องจับราวเหล็กอยู่ตลอด กลัวกระจกจะรู้ว่านั่นเดี๋ยวกระจกจะทะลุนะ <laughs> สวยงามมากครับ ตื่นเต้น ยายยายไปทางนี้ เปิดท่านไปยืนกับออมสินไหม
มาเถอะมาถ่ายกับมูปีขิมนี่สี่คนแล้ว
โอ้ย
นั่นไหมไปแม่
ไปยังไง
หลงหันแล้วแอบถ่ายคลิปเวลาแบกนี้ถ้าเอามาห้าร้อยจะอัพหลง
นี่คือบรรยากาศบนสกายวอล์กนะครับ
มันติดหลังคนเขาพี่น้อยมานี่มันติดหลังคนเขา
นี่ครับ นะครับเดี๋ยวเห็นบรรยากาศ สวยๆ มันเฝ้าเนาะยาย อ่า นี่ครับสวยงามมากครับเอายืนนะลาที่ท้ายรูปพระยาย ที่ท้ายรูปพระนะ อาหันมาอิงลิชเต้ากระนี่กระจกระบาดนี่ นะครับ ทางออกนะครับนักท่องเที่ยวก็มาเรื่อยๆ นะครับ
ค่ะก็นะคะมีตัวอย่างให้เห็นกันต่อเนื่องเลยทีเดียวนะคะนักท่องเที่ยวนะคะท่าน ตอนนี้นะคะก็ยังอยู่ในสกายวอล์กนะคะก็ท่าน
อ่ะ
มาขอพรนะคะจากองค์พระมาขอจากองค์พระเจ้าใหญ่นะคะก็ปีนี้สมประสงค์ได้อุ้มนะคะบุตรนะคะมาด้วยนะคะก็เป็นที่น่า ยินดีอย่างยิ่งนะคะค่ะ ค่ะสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะท่านที่
อ่าตอนนี้ก็จะเดินทางกลับแล้ว เดินทางกลับแล้วขึ้นเลยค่ะ ตอนนี้พาเด็กๆเข้าชมปางช้างโอ้รถมาตลอดนะครับรถทัวร์ก็มา รถทัวร์คันใหญ่เพื่อเริ่มเลย อยู่บริเวณเดียวกันกับที่ จอดรถจะขึ้นสกายวอล์กนะครับ เป็นปางช้างเผือก อยู่ตรงทางเข้านะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนยาย ยืนอยู่นี่ละ นี่นะครับคือบริเวณปางช้างนะครับพาลูกพาหลานมาเล่น จำปาสี่ต้นชอบมากเลยนะครับ ไม่ได้ถ่ายรูป มีวิวให้ถ่ายหลายอย่างนะครับ
ทองหยอดรับแจกด้วยค่ะ ทองหยอดรับแจกด้วยค่ะ
นี่นะครับคือรอบๆสวยงามมากนะครับพูดไปเบื้องสร้างตัวตั้งๆบุญใหญ่ อ่ามีคิงคองด้วย อ่า นี่จะเข้าชมการแสดงของช้าง ไปกับเบื้องสร้างที่แสดงเนาะ เข้าไปเข้าไปกันนะ
บ่ได้เรียนดอกบ่แห้ง
ได้หลายสร้าง
มันนั่งซ้อนท้ายอยู่หันเออยังเรียนนั่งซ้อนท้ายอีออมสินเป็นผู้
นั่งดีๆขึ้นไปนั่งดี
ขึ้นไปคาบดีๆแม่ออมสิน
ๆเอาขาขางหนึ่งมาตั้งนี้ตัว เออสั่นจะคือถีบจักรยานโอ้ไม่เก่งแต่บาดเลย
หันหน้ามาทางนี้เองเรียน
คนมาก็วิ่งมาเลยปลาสงสัยอยากอาหาร อันนี้เขาเรียกปลาอะไรนะปลาคาร์ฟหรือปลาอะไรนี่แหละ ไอ้กิจจะพิสูจน์ว่าปลาจะไปหา <laughs> เอาเอาเอา เอาจูลงอ้า เออ เออมันหิวข้าว
แต่ถ้าตรงนี้ล่ะ
มันหิวมากเลย